มาแล้วนี่บ่ได้เอาปิ้งไก่มาบ่
สบายดีพี่น้องสบายดีอยู่กลางทุ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนสกูสกุลเอา กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมึงแน่ปิ้งเขียดเฮาปิ้งไปให้ก็เอามาให้เฮากินคือเก่า
จ้า
ตักบ่
พี่น้องเอ้ยแบบว่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กระทันหันพี่น้องเมื่อวานในวันพระเนาะ
มาขึ้นมา
ได้กู
หายังบ่ทันแล้วปิ้งเขียดน้องแคทมาให้เมื่อวานนี่แหละ
กินยังก็กินพี่น้องเอ้ย
ก็เลยจงไว้มานี่อ้าว
กราบสบายดีมิตรรักแฟนเพลงอ่ะบ่แม่น
จ้า พี่น้องสังเกตท้องฟ้าเฮาฝนมาไล่แล้วจ้า สูบน้ำสตะกร้า
เอามายังตักข้าวเจ้าบ่
ทุกครั้งเลย ฝนเฮานี่
เออเฮ็ดนั่นแหละกูว่ากูสาวคนเลย
เดี๋ยว ถ้า
ลงมาเสิร์ฟข่าวทีมงานโลกกาพี่น้องเอ้ย
มันตกเห็นของกู
คือบ่มีไปมาจาก
เจตวนเฮา
เอาแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาซับปุ้ย บ่สิกินนะได้
เนี่ยชุ
รอบเดียวได้นี่รอบสุดท้ายคือตอนแรกเลย
กินแล้วบ่ ไรพี่น้อง
เจ๊
ได้
เบิ่งดูนะมาไปหยอกกันอยู่อันป่าเขานะ
พี่น้องเอ้ยหมูจอมกินข้าวนำแม่ป้าเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เพิ่นเดินเดี่ยวมานี่ ทีมงานคุณแม่งกระซ่อนเฮา
แม่น้องดำยังดำหน้าซองให้
โอ้นั่นใช้บ้านมันซาเหล่เด้อเนาะย่างเหล่ฮะ
บ่มีผู้เอาลูก
แม่ลูกหกแม่ลูกแปด
แม่ไปอันนั้น ไปปากโซ่
สบายดีพี่น้อง
ใครอยากข้าวเจ้าก็ได้
ไป
ใครอยากข้าวเหนียวก็ได้
กินข้าวพี่น้องเลย ไปเอาข้าวมันไหมเฮ้ย
เห็นอยู่บ่วง
กินเลยนะ
กันนี่นะสองติ๊บหั่นน่ะ
กินกิน
สบายดีป่าลุง
บวงกับมี
ตัวมากินเถอะเฮ้ย
กูจำก็ไปเลย
โอ้ยตัวมันไม่ได้ป้ามึงดูมันสิทันเจ้าแหละ
มาเด้อเพื่อสิกินเที่ยงได้
มึงอย่าเอาเนี่ยไอ้กูได้ตวนเลย
โอ้บางนี่ตีกูเอาหยากู
เจตวนเลย
นกกามือเดียวเลยโถ
เจตวนมันเก่งอยู่แล้วขณะมันอยู่ไพ่มันลงไปโลกกากูยอมมึงอยู่เฮ้ยเอ้ย
มันไว
มึงมีตอนเขา
บ้านห้อยปังก็เจ้าคล้ายกับพิงไก่ลาด
เป็นเขามาเลยนะ
กูอีว่ามา
มาเลยนะ
กูอีว่ามามันบ่ได้ซื้อมาให้บ่สั่น
มันแสดมากกูบ่ได้อยู่กูสัตว์โทรศัพท์อยู่เทิง
มาเขากินมาเบิ่งหน่อยสิ
อีว่ามาในเฮือนทอนน่ะ
เออนั่นแหละมันมาเบิ่งงัวมัน
เฮ้ย
แป๊บสิ
เอาลูกนะ
ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ยปิ้งเขียด
ต้มหน่อไม้แจ่วหน่อไม้ส้ม
แจ่วหน่อไม้ส้มอีก ป้าสิไม่แห้งโลกไก่บ่แม่ป้าเฮาเนี่ยเนาะ
แล้วก็ทั้งปืนพี่น้อง ปิ้งมึกเด้อ
ป้ากินเขียดอยู่ห่ะ
กิน แต่ขะลำนั่นดอก
นี่ปิ้งปลาหมึก
แล้วมาบ่ได้กินเขียดกินหยัง
เอายันว่าบ่เห็น
ก็
กับมันความมา
เอาขึ้นเคลียร์ขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาให้ป้าเบิ่งนะ ปลาหมึกปลายังนะปลาหมึกแห้ง
กูได้กระเพาะอย่ากินเด้อปลาหมึก
เฮาว่าฝนสิลงมานี่หลังจากที่เฮาสูบน้ำแล้วเนาะ
มันลงมาตวนกูว่างกะกูอีถาพ้นแหละ
เออ จำพ่อเฮ้ย
เอาแล้วสองผัวเมีย
พี่น้องเอ้ยเม่นกันเข้ามาเด้อว่าฝนที่ฮอดมื้อใดอีกเนาะตอนนี้แต่ว่ามันมืดมาแล้ว
เฮาบ่ได้ฟ้าวเฮาเฮ็ดเป็นรายวัน
พี่น้องผู้สังเกต
มาลง6 โมงเช้าขึ้น6โมงแลง
จ้ะ พี่น้อง
ปันอะไรอีหยังเลย
ฝนสิมาหลายเด้อจ้า พากินพาลูก
ตุกก็มี
ปันสิบ่มีตึกนอน
บ่ต้องก็ขึ้นไปนอนอยู่ตู้บะ ตู้ประตูหัว
ตู้ประตูหัว
เอา ดูตัวพวกเราใช่ มามามา
แต่มาเห็นไหม
มาดู มา
นั่งนั่ง
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เกมกด จับมันสิฮะ
มันสิมาลงมาใส่กาป่าบ่นี่นะ
สวัสดีพี่น้อง
กาทรมานครับ
เขาเฮาคือแดงแห้งใช่ปะ
บัดแรกสิถามมาใช้น้ำนั่นสิอันนั้น
ถ้ามาจะน้ำมันก็เลือกหยา
มันเตะบ่แตก
เอาลงไปยังเจียว
อีกก็เฮาเลือกบ่คักเด้
ก็เลยย่านว่าเรา
เออมาเตะโทรศัพท์ตก
เตะเตกแล้วผัดมาน้ำตึก
บ
เอาลง่ไปเห็นยังเจียว
แล้ว
ป้าคือเสียงตกนะเฮ้ยต่วน
เรามีหมองตั้ง
นี่เด้
ก็คือเส้นใหญ่นะ
นี่ยัง ก็คือ
ตกมายังเงินจักไหน
โจกเขาของฉัน
พวกเขาให้ใคร
มาเด้อมาเด้
กินกินบ่
อ ห้องขามทงกินเผา ห้องทงมายังเงิน
ยากได้เลย
แล้ว
ไม่ใช่กระตาหลุดปุ้ยนางนะเนี่ย
กูอย่าเฮ็ดให้มันเสียเด้อคุณเฮา
เออ
กูจะมึง
ฮะ
ไปเลยนะเฮ้ย
หญ้าบ่พากันสอน
ไปเกม โอ้ย
กินแล้วก็จังเที่ยว
ป้าตู้บ่นี้มีหญ้าอะไรพอเถาเปแล้วอะพอไปตู้สองที่แล้วอะ
ไม่เขาเจ้ามาคือ
ตั้ง
เขาย่อมซีบ่ เออแฮด
แดงแห้งยังหวันสิ เขาบ่แห้ง
หากมันมีกินอยู่
มันก็บ่ได้สม
เออน้ำอันเอาอันน้ำแข็งใส่กระติกบ่
เอาใส่เบิด
ใส่อันนะ
มันย้ายโปะมันยัง
มาป้าก็ต้นนี้หน่อยนะ
มาอีกตัว
เขาบ่แห้งมันจะเป็นอับเนาะ
หมากูมี
โอ้ยเขา
ที่มันไปข้างนอกนะ
อยู่สวนสัตว์ สัตว์บนสัตว์สุนัข
10กว่าสอบมาว่าอย่าเอาเมื่ออย่าเอาเมื่อนบ่แห้งพากันเอาเมื่อ
อีแม่บอกว่าให้สู้ตากก็ไม่ยอมตาก
แล้ว
ก็มาเมื่อเกี่ยวเขามาหัวแก่เขาเมื่อเขาออก
ก็ตาด้วย
ไอ้
กินแล้วห้องเฮาน่ะ อีแม่บ่ห้องมันไปนำ
<coughs> ที่แล้วผมไปห้องไปเลี้ยงงัวนำ
มีตัวเดียวนะบ่ไป
อีแพ้มันคือปลาน้ำมันใส่อีแพ้นะ
โอ้ยนี่อ่ะ อ้าวก็เอามาบุ้ย
จูเนียร์
น้ำฮอดแล้วป้า
นี่อ่ะ
กำลัง ได้พอแล้วนำกัน
น้ำกำลังหอด
เดี๋ยวแม่วี่กับอันกะลีน่าใช่มา
เป็นสิลงมาบ่ หาว่า
โอ้ย
กูบ่ไปหัวหามันแล้วหมัดระบาดนอนหงะอยู่เฮือน
มาเลยเด้อมันม่วนว่ะหญ้าลายสวยเลือกเออเกลือหมูก่อนมาว่ะ บักนาค
จริงเลย บ่ได้มีกันกะจักดิ
เออ
อย่าอ้างแล้วไหม ทำลายได้จุ่ม
ดูน้ำตกก้านหากะได้กาสองกาสองตาหนึ่งแม่อีมิน
ไอ้
อีบ้ามันได อุ้ย
อุ้ย
มันบ่ทันได้พ่อกะบ่อีบ้า
โอ้ย อะไรมันท่อง
ตาสองตาพันห่าง
เราเห็นแล้ว
ที่ไม่คิด
ถ้าจะได้เงินหมอหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
บัดปังบ่ พักกันนั่งถ่าสลอนอยู่กับไข่ด้วย
มันปังนะมึงเตรียมโลดกูได้เงินมึงหลายอยู่
มาหาสิตังอีกบ่
เฮาก็บ่ไปแล้วโลกะ
แล้วลูกไปสิโลกไข่ดำ
ควบหยา
ไข่หยำมากิน
ตวนม้ามึงนะเฮ้ย
โอ้ย
เราเริ่มกระดองกินมากระทุน
กระหลอกจนเมื่อยกระหลอก
สังเกตท้องฟ้าด้วยพี่น้องเอ้ย
เลาะกระแต
มาไล่สุเพิ่นแล้ว แพ้อีเจด้ามันก็บ่เอาไปน้ำได้มันนี่มาเอาน้ำไปแต่งูอ่ะ
มาปลูกไก่คนนี้ได้ไหม
คันบ่ผูกไก่มันก็ห้องแหละ
แรงมานั่นรัฐบาล เจ้ารัฐบาลนั้น
ไปได้พี่น้องแซ่บอยู่ต้มหน่อไม้ไปเจียวหน่อไม้ส้มนะ
แซ่บ
คือเงียบๆปลาลุงเลย น้องมวยคือเงียบๆมามันนี่
แซ่บแห้ง
แซ่บจนว่าบ่ได้บ่
สาเหตุที่แซ่บสิบ่ว่าอนาการคอยกินได้เพราะว่ากล้ามันหยาลายอันนี้ใครแน่กินข้าวหึง
วันนี้ละป่าแล้วลกหมดก่อน
ๆเออเห็นดี
อีเจตวน
ไห้แล้วนะฮะ
อีเจตวนมันสิเมาเบิดบ่
เอาขึ้นเด้อเกิดเป็นแม่ปัญหากันเด้อ
โอ้ตาตะวันยังเงินหิวก้ามั่งเป็นแบบเลยวะ
มันยังเงินคือเห็ดนี่เนาะ
ได้ยินเชยนะ เลี้ยวมาปั๊บ
กินข้าวได้ไหมยังเงิน
นี่ในเฮามันโล
กินข้าวเด้อ ปิ้งเขียด ห้องข้ามทงพี่น้องเอ้ยห้องมันยังเงินกินข้าว เพิ่นกำลังหิวก้าสิลงดำมันยังเงินกันนะ
คนมาก่อนแล้วก็ กูมีอีกก่อนแล้วก็เห็นนะ
อยู่แค่ให้เดียวกับพ่อแต่ว่า
เออเอาใส่ไปให้สักคน
กับให้เพิ่ง
ลูกที่มดบ้านเดียวนี่กูบอก
เฮ้ย
เอาอี
โอ้ย
เอาอีน่ะถือถือสวิงกับมันนะ
มืด มืดหรือบ่มืด
บ่ต้อง
เบิร์ด
อ๋อ มาก็จับว่า
คนหลายคน
ไอ้นอนทั่วเฮาไห้นะอันนี้น่ะ
อืม
พันมืดน้ำดี
ของเจ้าแหละฮะเอาแต่ลกไข่หยาก่อนเนาะฉลาดเลย
โอ้ยมีผู้ให้
ยังใครได้มีคือ
อันเดียวกันมืดเขาบอก
บอก เอาเรื่องมาเปิดมันไม่มีไร มันมีเป็นอย่างเงี้ย
โอ้นั่นแหละก็สิได้ลกเบิกแปดให้แล้ว
แปดมื้อมื้อละให้
โอ้ยมึงมาให้ก็ดีแล้ว ก็จะให้จับมือละสามให้
เอาโลดนะ
ว่าไม่เท่ากินแต่ข้าวเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ มันหิวไว้ได้ไหมเท่า
หิวก็เอาไว้นี่เลยแล้วแหละอู้ลืมเอาน้ำมาเอ้ยเอาผ้าตูกคว่ำไหมงมมาเด้อ อยากจะกินโลด
อุ้ยหน้าผมมากินของ
เอาไว้นี่แล้วมันขยะก็มากิน เรากินกับแกงเห็ดปวกแล้วบ่
โห
หยอกเลยคือ
มาแม่ปุ้ยนะ
อาหารจันลือ แกงเห็ดปวกใส่ผักสะเดา
สองผัวเมียมันเมาทีหลังพี่น้องมันขึ้นน้ำลังเนาะตัดผ้าไปหาพวกโลกกากันมาเนี่ย เจตวนเฮา
คือว่าปุ้ยมันปุ้ย
อีเจตวนมันหากันลงมาของไหนเนี่ยพี่น้องมันคือได้หลายไวเถอะวะ เออซ้ำก็ป้าแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มันสุดยอดเลยเจตวนให้มันลูกมันน้อยๆนะโอ้ยมันอยู่กรรมแล้วจะมาโลกกะ
เพิ่นก็ไว้ป้ากะเฒ่าแล้ว
อย่า
ไปที่มันไปโลกาเดินไปคุดจิหลอมันขวนติ
โพด ไม่ใหญ่เงเอ้ยตอกจ้อนจะมันใหญ่แล้วป้าเขาสิได้จักหมัดเนาะมานี่
มันนิ่มอยู่เลยเฮ้ยใหญ่แต่มันนิ่มอยู่
จักสิได้จักหมัดแล้วเลือกหยา
นิ่ม
มันหมัดนิ่ม
เลือกหญ้าพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากัน ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งซั่นเด้หมอควันกับเมียก็เอาประมาณจัก100 มัดนะเฮ้ย
บอก
สองคน
คู่ละ200เด้อเฮ้ย ปุ้ยก็100
บอกคนละ100 มัด
มาตกอยู่100
สังเกตท้องฟ้าพี่น้องจ้า
เต้งประมาณ พอเต้งก็ได้สี่ต้องพอเมีย
เอาเจ้าของไปเลยแต่สิบมัด
เอาก็ให้ได้สี่คือกัน
โอ้
เอาสี่ก็ยัง
ไม่ใหญ่เงื่องลงแล้วก็น้องอี จูบน้ำใส่ตะกร้าพี่น้องมันจะได้โลกง่ายมาแม่ปลามีแต่หยา น้องปุ้ยเจ้าจะยืนนายลูกหลานเจ้าบ่ได้หอนหาซิบแล้วมันนี่กล้าหยาลายพร้อม พี่น้องจ้า ลาอะไรเด้อพี่น้องยินดีแพงเบิดสักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี